ถึงเวลาการอัปเกรดรถถังคันต่อไปกันแล้วนะ ไป โอ้ยรถถังปืนกระบอกคู่อุ้ยรถถังศัตรูเพียบใจเย็นโอ้ยแต่เรายิงโคตรแรงครับผม รวมร่างพล sniper เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวม่วงไอ้โอ้โหต้องวิ่งซ้ายขวา เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Army Merge Tank Master รวมร่างทีมทหารรถถังสุดแกร่ง นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการรวมร่างพวกพลทหาร และก็พวกรถถังเพื่อสร้างกองทัพอันแข็งแกร่ง ใช้กำจัดพวกเหล่าศัตรูและพวกสิ่งมีชีวิตใจแอนตัวใหญ่ยักษ์เดี๋ยวมาดูกันว่าการรวมร่างพวกทีมทหารของเราในวันนี้นั้น จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนกันบ้าง แล้วการต่อสู้จะอลังการขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลย เริ่มมานะครับ เราจะต้อง เพิ่มทหารมาก่อน Rifleman นะผม จากนั้นพลทหารตัวจิ๋วรวมร่าง Rifleman level 2แล้วก็มีการอัปเกรด โอ้โห ดูสิ นี่ก็คือรถถังของเราอัปเกรดได้ จากนั้นก็ไปเลยเพื่อน นี่ขับเคลื่อนยิงเองได้ด้วย อุ้ยเฮ้ยทหารปลิวครับผม โอ้โห ได้เงินมา 300 รางวัล 70 เพชร เอามาก่อนนะครับผม ด่านที่ 4 ดูเหมือนจะได้ unit ตัวใหม่กันนะ แล้วก็คราวนี้ซื้อด้านซ้ายกันหน่อยสิ ปริงอ๋อ ปลดล็อกช่องทหาร เอาละอุ้ย ได้ฮัมวี่ นี่โอ้ยเป็นรถจี๊ปครับผม รถจี๊ปไปเลยเพื่อน มารถถัง อุ้ย ยิงเจ้าตัวใหญ่ ตายกันให้หมด เฮ้ยโอ้ย ยังไม่พอ เข้าไปบี้ชนนะผม โอ้โห นี่150 เพชร เราจะทำการอัปเกรดรถถังของเราเพิ่มเติม ปริง อัพอีกขั้นหนึ่งอุ้ย มีการเสริมปืนกลด้านบน ต่อไปอัพพลังป้องกันกันหน่อยนะ ดูโฆษณาสามารถอัพเพิ่มได้ด้วย โอ้โห มีการเสริมแผ่นเหล็กป้องกันล้อรถของเรา เพิ่ม unit เข้าไป รถจี๊ปรวมร่างครับผมฮัมวี่เลเวล2มารถถังเผด็จศึก โอ้ยโอ้โห ยิงกระจุยไว้ตัวปลิว เอาละเราจะให้พวกพลทหารของเราแม่ลองต่อสู้กันดูนะโอ้โหเอ้ยทหารตายครับผมเอ้ยต้องเข้าไปช่วยยิงสกัด ตอนนี้นั่นแหละค่อยๆจู่โจมอุ้ยเก็บทีละ2ตัว แม่เรานี่มันโหดเหลือเกิน unit ใหม่ Machine Gunner โอ้โหยอดเยี่ยม เรียก unit ใหม่ครับผมโอ้โห Machine Gunner ท่าทางจะยิงรัว Machine Gunner รวมร่าง เจ้าปืนกล2ดาวครับผม ลุย ไปเลยกองทัพของเราจู่โจมอุ้ยรถฮัมวี่ระเบิดนี่เฮ้ยเดือดมากเพื่อน เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปลองชนมันดูสิอย่า โอ้โหเฮ้ยเจ้าอุ้ยไคจูปรากฏตัวครับผมเฮ้ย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 ต้องสู้กันหน่อยสิเอื้อ เรียบร้อยแม่ยิงแรงมากเจ้า Rifleman 2ดาวรวมร่างเฮ้ย Rifleman 3ดาวครับผมนี่กองทหาร3ตัวจู่โจมครับผม มา ยิงรถระเบิดเฮ้ยรู้สึกคราวนี้เราจะต้องบุกป้อมของพวกศัตรูครับผมเฮ้ยโอ้โหโคตรอึดโคตรอึด ต้องเจอปืนใหญ่รถถัง ว้าวทำลายฐานของศัตรู รถถังระเบิดป้อม กระจุยหายไปเลยนะโอ้โห มาอยู่ที่แดนทะเลทรายไหนดูซิ ยิงระเบิดใส่ครับผมเฮ้ย รถระเบิดไป นี่โดนลุมตอนนี้ กองทัพสุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ย เรียบร้อยได้เวลาการอัปเกรดรถถังของเราปริงอัปเกรดพลังการโจมตีเพิ่มโอ้ยติดกระบอก missile ครับผมรถถังนี่โคตรเท่รถฮัมวี่2ดาวรวมร่างกัน3ดาว มีการเสริมกันชนแล้วก็ น่าจะยิงแรงอยู่นะดูรถถังของเราสิสุดยอดของการจู่โจมครับผมโอ้โหยังกับยิง missile ยิงทั้งปืนใหญ่ยิงทั้ง missile เลยนะ จากนั้นวิ่งเข้าไปโอ้โหเฮ้ยลุยเกิน <laughs> โดนศัตรูสอยเลยนะเราต้องให้ทีมของเรานี่ช่วยในการจู่โจมกันด้วย ส่วนเราก็คอยเสริม เข้าไปสอย เรียบร้อยเอาละ unit ใหม่ RPG Man มาเลยจ้า RPG Man นะผมเราจะให้รถฮัมวี่อยู่แนวหน้าละกันแล้วก็ตัว3ดาวด้วยคราวนี้ดู RPG Man กันหน่อยสิ อุ้ยโอ้โหยิง missile เฮ้ย RPG Man ปลิวเฮ้ย ว้ย เหลือแต่ว่าอุ้ยเกือบแพ้ครับผมแม่เหลือเรารอดอยู่คนเดียวเมื่อกี้อัปเกรดพลังป้องกันครับผมมาป้องกันขั้นสุดยอดเสริมเหล็กรอบลำตัวเฮ้ยสามารถเลื่อนขั้นได้อีกอย่างนั้นล่ะใช้ 1,600 เพชร RPG Man 2 ดาวครับผมอุ้ยมี2ตัวนี่ Rifleman รวมร่างกันอีกเป็น3ดาวเจ้า Rifleman 3 ดาวรวมร่างอุ้ย Rifleman ดาวพิเศษอุ้ยดาวทองครับผมตอนนี้จู่โจมอุ้ยฝ่ายศัตรูนี่เฮ้ยมีรถถังกันด้วยระวัง เจอพวกหน่วย RPG ยิงสกัดอุ้ยครั้งนี้นี่ต้องถล่มป้อม เฮ้ย โอ้ยโดนไปเอาละถล่มป้อมศัตรูอย่าอุ้ยโคตรอึดเฮ้ย มันยิงเราอย่างเดียวใจเย็น โอ้ยถอยก่อนโอ้ยเกือบแพ้คราวนี้นี่เราจะทำการอัปเกรดรถถังขั้นถัดไปกันเลยนะไปเลยเพื่อนอุ้ยกลายเป็นรถถังคันใหม่ครับผมเดี๋ยวเราจะลองใช้กันดูนะคันเบลเลอร์เทอร์ จู่โจมฝูงศัตรูอุ้ยรถถังเฮ้ยยิงโคตรแรงอุ้ยใจเย็นแม่ต้องถอยนิดหนึ่งเฮ้ยระเบิดโอ้โหเฮ้ย ช่วยกันยิง นั่นแหละเฮ้ยเร็วๆกระจายครับผม unit ใหม่ sniper โอ้โหคราวนี้นี่พล sniper อยู่ประจำแนวหลังได้ machine gunner 2ดาวรวมร่างครับผม machine gunner 3ดาวได้เวลาการอัปเกรดขอดูโฆษณากันนิดหนึ่งนี่โอ้โห ติดตั้งกระบอกปืนด้านบนต่อไปเป็นการอัปเกรด defense นี่เสริมเกราะตรงล้อกันอีกแล้วเพื่อนใครก็ไม่สามารถยิงล้อเราแตกได้นะพล sniper โชว์ฝีมือกันหน่อย ยิงครับผมจู่โจมจากระยะไกลจริงๆ sniper เดี๋ยวเราจะทำการเป็นแนวหน้าให้เองนะ บุกต่อเนื่องจู่โจมแล้วถอยโอ้ยยิงทีเดียวพลทหารปลิว เหลือแบบว่ารถแล้วก็พล sniper อีกหนึ่งเฮ้ยไอพวกบาซูก้าระวังด้วยเฮ้ยโอ้โห โคตรเสียวเจ้าพวกนี้มันยิงโหดเดี๋ยวเราก็ทำการอัปเกรดพลังโจมตีเพิ่มเติมโอ้โห เสริมแบบว่าเหมือนบาซูก้าด้านข้างมาอีกนะต่อไปก็พลัง defense เสริมเกราะครบเรียบร้อยแม่เดี๋ยวค่อยมาเลื่อนขั้นต่อไปนะรวมร่างพล sniper sniper 2ตัวไป จู่โจมครับผมมากองทัพที่โคตรโหดของเราโอ้ยลดระเบิดไปหนึ่งเฮ้ยช่วยกันยิงนั่นแหละเฮ้ยยังมีอีกกองหนึ่งครับผมเข้าไปยิงแล้วถอยมาเฮ้ยยิงยิงถอยถอยโคตรขี้โกงอุ้ยสัตว์ประหลาด โผล่มาจากน้ำแล้วเพื่อนระวังอุ้ยเฮ้ยไอตัวม่วงไอ้โอ้โหต้องวิ่งซ้ายขวา เฮ้ยกองทัพช่วยกันยิงหน่อย อุ้ยมันโจมตีแรงมากเฮ้ย พลทหารของเราค่อยๆทยอยตายไปทีละตัวผม เฮ้ยต้องวิ่งต้องวิ่ง ระวัง เอ้ย ว้ายกลับมาแก้แค้นกันอีกรอบนึงครับผม คราวนี้ เราจะเป็นหน่วยรบแนวหน้าให้เพื่อนๆเพราะว่าเราเป็นรถถัง เฮ้ยจงตายซะเจ้าสัตว์ประหลาดกลับถิ่นของแกไปซะเถอะตอนนี้ก็รวมร่างรถฮัมวี่ มา3ดาวรวมร่างกัน ฮัมวี่อุ้ยดาวทองครับผมถึงเวลาการอัปเกรดรถถังคันต่อไปกันแล้วนะไป โอ้ยรถถังปืนกระบอกคู่สุดยอดของความแข็งแกร่งลุยรถถังกระบอกคู่โอ้โห สุดแรงแน่นอนปิ้ว ปิ้วหุยสุดยอดโคตรรุนแรงครับผมทำลายฐานของศัตรู โอ้โห วิ่งหลบกระสุนนี่แป๊บเดียวถล่มคราวนี้ก็มาอัปเกรดรถถังกันต่อนะครับติดปืนกลด้านบนโอ้โห เกาะที่ตรงล้อนี่ เท่กว่าคันก่อนๆอีกนะ เจ้า sniper 2ดาวรวมกัน นี่กลายเป็น sniper 3ตัว ดูสิคราวนี้ ยิงครับผมปิ้วปิ้วโอ้ยโคตรมันโอ้ยกระตุกกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเอาละตอนนี้ก็ ถล่มทีมตรงข้าม นี่รถของเราโคตรอึดแล้วก็ ยิงคันสุดท้ายครับผมเรามาอัปเกรดขั้นต่อไปของรถถังกันเลยนะโอ้โห ติดแบบว่าบาซูก้า3กระบอกกันเลยนะเสริมเกราะด้านหน้าอะไรแบบนี้เพิ่มอีกนะไปเลยจ้าโอ้ยรถถังศัตรูเพียบ ใจเย็นโอ้โหแต่เรายิงโคตรแรงครับผมเฮ้ยกำจัดรถถังฝูงหนึ่งได้แบบว่าโคตรสบาย ถล่มครับผม นี่กลุ่มนี้ เราขอนำไปก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันยิงครับผม ตอนนี้สบายอยู่ คราวนี้จะมีรถถังที่เท่กว่านี้อีกล่ะขอดูกันหน่อยสิอัปเกรดแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่สงสัยจะไม่มีขั้นต่อไปกันแล้วนะงั้นด่านนี้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นลุยด่านสุดท้ายครับผมกองทัพ สุดโหดอุ้ยนี่มันพลทหารใช้ป้อมปืนอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีการสกัดโอ้ยโคตรแรงครับผม อุ้ยอันตรายโคตรแม่กองทัพนี้ว้าต่อสู้กับเจ้าก็อดซิลล่า อุ้ยโอ้โหยิงแรงสุดๆก็อดซิลล่าล่วง นี่มันโอ้โห unit ใหม่ครับผมว้ามีรถถังสนับสนุนด้านข้างโอเคนะครับผมแม่เรียกได้ว่าเป็นการรวมร่างกองทัพที่ สุดมันจริงๆเลยนะเฮ้ยศัตรูมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ